เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวคุณ โอเคนะขอคุยหน่อยหนึ่งสองสาม เริ่มต้นเลยอยากให้จีกามินแนะนำตัวก่อนเลยครับ
자기소개 부탁드리겠습니다.
Hi, สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจีกามิน 만나 뵙게 돼서 너무 행복하고 여기 더운데 와주셔서 정말 감사합니다.
สวัสดีค่ะชื่อจีกามินนะคะ ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มากันแม้ว่าอากาศจะร้อนค่ะ
คุณกามินแนะนำตัวสั้นไปฮะมีเวอร์ชันที่ยาวกว่านี้ไหมฮะ
자기소개를 조금 더 길게 부탁드리겠습니다.
<clears throat> 태국에 오게 돼서 정말 기쁘고요. 저와 찰리에게 이렇게 많은 팬들이 오시게 될 줄 몰랐어요. 정말 행복하고, 제가 태국에서 일할 수 있게 여러분들이 많이 응원해 주셔서 정말 감사합니다. 정말 기뻐요.
ก็ยินดีมากๆที่ได้มาประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานกับชาลี แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยสนับสนุนมาตลอดค่ะ
และทีนี้ครับโอ้แฟนๆ support ทีนี้เนี่ยคุณกามินครับ นี่เป็นอีเวนต์แรกที่คุณมาโชว์ตัวแล้วมาเจอแฟนๆชาวไทยมันเหมือนภาพที่คุณคิดเอาไว้ในหัวก่อนหน้านี้ไหมครับ
혹시 이번에 행사 처음 참여하신 건데 혹시 생각이랑 똑같은지?
No, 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 ตกใจ many people. <laughs> Yeah.
โอเคครับถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามต่อเพราะว่าวันนี้ครับกามินเนี่ยมาในฐานะของแขกรับเชิญคนพิเศษของยูเซรินคุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
오늘 유세린 행사 참여해가지고 소감이 어떻게 되는지 한번 설명드리면 좋겠습니다.
유세린 제품을 제가 사용을 하고 있어요, 2년째. 근데 태국에 왔을 때 이 소식을, 제가 행사에 참여할 수 있는 이 소식을 들었을 때 정말 기뻤고, 진짜 유세린 좋아요. 제가 지금도 쓰고 있습니다.
ตอนนี้ค่ะเขาก็ใช้ยูเซรินมาประมาณ2ปีแล้ว แล้วก็ใช้มาตลอดเลย ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ค่ะ ก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
นั่น นี่คือเคล็ดลับในการดูแลผิวให้ดูสวยให้ดูแบบว่าผิวกระจ่างใสแบบนี้แบบไร้สิวนะครับในรูปแบบของจีกามินซึ่งสามารถลองสัมผัสได้นะใครมีปัญหาเรื่องสิวแบบนี้จะมากจะน้อย Eucerin Pro Acne Solution SOS Serum ฝากเอาไว้ทุกคนได้ทดลองใช้ด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ครับ จีกามินไม่ได้มาคนเดียว วีก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันอยากเห็นภาพนี้มานานแล้ว มีใครอยากเห็นเขายืนข้างๆกันด้วยตาเนื้อของตัวเองส่งเสียงมาหน่อย พอกันทีกับการหวีดอยู่คนเดียวหลังจอโทรศัพท์พอกันทีวันนี้แหละเราจะได้เห็นกันด้วยตาเนื้อของคุณ พร้อมจะเจอกับแม่ทัพไหมฮะ เขาพร้อมจะมา PK กับพวกเราแล้วนะครับ Over here, over here. อะไร อ่ะคืน แล้วก็ ถือมาแล้วก็มอบให้กับเขาซะ ขอไมโครโฟนให้แน็กด้วยนะฮะขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ
คุณแน็กครับ คุณเตรียมช่อดอกไม้มาให้กับกามินเพราะเหตุใดฮะ
ก็อยากเอาดอกไม้มาให้คนสวยอะครับ วันนี้เขาสวยไหม สวยมากสวยมากสวยจริงๆนะฮะ
แล้วคุณตอบหน่อยคุณว่าวันนี้เขาสวยไหม
เอาใหม่แป๊บหนึ่งอ๋อสวยมากสวยมากสวยแบบว้าวสวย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 ที่สุดเลยแม่
โอเคโอเคถ่ายรูปคู่เขาแป๊บนึงได้ไหมฮะเขามีดอกไม้อยู่ในมือทุกคนถ่ายรูปคู่เขาไปตอนนี้ก่อนฮะตอนนี้ฮะตอนนี้ให้เวลาถ่ายรูปสักครู่นะฮะ เอ้ย โอเค เรียบร้อยไหมโอเคเดี๋ยวรบกวนทีมงานนะฮะเอาช่อดอกไม้แห่งความรักช่อนี้ลงมาพักผ่อนก่อนนะฮะเพื่อให้กามินสามารถถือไม้ได้นะครับขอบพระคุณมาก กามินชอบช่อดอกไม้มาสักครู่ไหมครับ
꽃다발 좋아하시는지
아, 꽃을 정말 좋아합니다. 아마 여러분들도 알고 계실 거예요.
ชอบดอกไม้มากๆค่ะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
ทำไมต้องเป็นดอกทานตะวันด้วยฮะแน็กชาลีครับ
ว่ามันดูน่ารักดีครับผมแต่ว่าวันนี้ก่อนอื่นต้องแบบขอบคุณแทนกามินทุกคนเลยนะที่แบบว่ามานั่งแบบทั้งที่แบบร้อนตากแดดตากอะไรเงี้ยก็แบบขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมขอบคุณมาก เต็มใจเต็มใจน่ารักมากๆเลยทุกคนแบบน่ารักจริงๆครับผม
ครับผมเห็นผิวที่ใส ไร้สิวคุณช่วย confirm แทนผมหน่อยว่าผิวเขาเนี่ยใสไร้สิวจริงแค่ไหน รบกวนพี่ล่ามบอกกามินให้หน่อยว่าแน็กกำลังจะพิสูจน์ความหน้าใสของเขา
찰리가 피부를 좀 확인하겠습니다. 어떻게 이렇게 맑게, 맑게 피부가 예쁜지.
เอาไง confirm ไหมอะ เอ้ย
ใสมากครับผม
ใส่แล้ว
ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นละตื่นเต้นแล้วตอนเนี้ย <laughs> น่ารักน่ารักน่ารักครับ
ครับผมนะฮะหน้าใสไร้สิวแน็ก confirm นะ
confirm ครับผม
โอเคทีนี้ถามแน็กบ้างครับว่างานใหญ่ขนาดนี้มีแฟนๆคนที่รักคุณทั้งคู่มารอเจอคุณมากขนาดนี้ตัวคุณเองอ่ะคุณรู้สึกยังไง
ผมก่อนหนึ่งต้องบอกว่าดีใจมากดีใจแทนกามินมากๆนะครับที่แบบว่าทุกคนต้อนรับเขาแบบอย่างดีมากๆก็คือแบบมีคำเดียวเลยดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบว่ามาให้กำลังใจกันทั้งที่แบบ แดดมันร้อนมากแล้วก็ฝนก็ เกือบตกด้วยเนาะก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับก็จะแบบว่าเขาก็ให้น่ารักน่ารักที่สุดกับทุกคนด้วยขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบจริงใจกับพวกเราอะไรเงี้ยครับผมขอบคุณครับ
น่ารักมากนะครับผมทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวทุกๆคนเลยนะครับทีนี้เรามากันที่ ภาษาไทยครั้งนี้กามินมาประเทศไทยเนี่ยแน็กเขาสอนภาษาไทยคำไหนเพิ่มเติมให้กับกามินบ้างครับ
이번에 태국어에 오셨는데 찰리가 태국어를 가르쳤는데 혹시 말씀해 줄 수 있는지. 태국
뭐요? 태국어? <laughs> 아,
บอกว่าป้อนเยลลี่
사라제
ป้อนเยลลี่
젤리
เจนครับผม
젤 리.
หรือว่าแน็กลองสอนคำใหม่สดๆให้เราดูได้ไหมสักหนึ่งคำคุณอยากสอนเขามาอะไรตอนเนี้ย
ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยผมชอบแกล้งเขาแบบว่าสอนภาษาไทยหลายๆคำอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้แทบไม่ต้องสอนแล้วเพราะว่าเขาเรียนรู้เองเยอะมากครับ
อ่าเหรอ
เขาแบบมีสมุดที่เขาจะคอยจดตลอดเพื่อแบบเพื่อนๆทุกคนอะไรเงี้ย
โอ
เขาแบบเรียนรู้ภาษาไทยไวมากจริงๆตอนนี้คือไม่ค่อยอยากสอนเยอะเพราะว่าเวลาเราเล่นอะไรเดี๋ยวเขาจับทางได้หมดแล้วตอนนี้
้ เนี่ย หรือคุณมีได้ภาษาเกาหลีเพิ่มสักคำไหม
ผมเนี่ยสมองไม่ค่อยดีลืม <laughs> มีเพื่อนอนาโจ
안 하죠?
เฮ้ยอนาโจเกะ
โอ้ยสุดยอดโอเคนะฮะอันนี้น้อยก็ได้นะคุณก็เก็บมาอยู่เลยนะชอบไหมนะฮะ
혹시ผัดกะเพราหมูสับ이랑คะน้าหมูกรอบ을 좋아하는지 볶음 요리.
아, 아, like, yeah.
ชอบเผ็ดไหมทานเผ็ดได้ไหม
ชอบมาก Yeah.
매운 거 잘 드시는지 여쭤봤습니다.
아, 매운 거를 잘 먹진 못하는데 좋아해요.
กินไม่ค่อยได้แต่ชอบกินนะคะ
ผลไม้ชอบไหมผลไม้
과일은 뭐뭐 좋아하시는지.
아, watermelon.
อ๋อ
Watermelon.
What? ไม่รู้
อ๋อกามินชอบกินแตงโม ผมคิดว่า แน็กเขาชอบกินแตงโมซะอีก
No.
ไม่ใช่นะ
เหงื่อแตก
อันนี้ถามกามินนะถ้าสมมุติว่าแน็กเขาจะไปเยี่ยมที่เกาหลีกามินจะพาแน็กอะไปเที่ยวที่ไหนดี
ถามให้ไปเปล่าให้ไปเปล่า
찰리가 한국 가면 되는지
Yes, of course.
그리고 가면 어디를 구경시킬 줄지.
아, <laughs> 어, 아직 많은데, 서울을 구경시켜 줄 거고, 우리 집에서 라면 먹고 갈래? <laughs>
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาเที่ยวโซลค่ะแล้วก็ถามว่ากินมาม่าที่บ้านเขาก่อนดีไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
แล้ว
ขอพูดอะไรหน่อย
อ่ะให้แน็กพูด
ขอพูดอะไรหน่อยแหม ไอ้มุกนี้ทีเขาเล่นนี่กีกักทีผมเล่นน่ะด่ากันชิบหายวายวอดเลยโอ้โห หยอกหยอก
คุณเป็นตัวโดนคุณเป็นตัวโดน
ผมเล่นทีนี่โดนด่าเป็นทั้งอาทิตย์ น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักนะฮะอ่ะแล้วสุดท้ายละคืออยากรู้สเปค ของกามินแล้วก็แน็กถ้าเอาแบบในอุดมคติแล้วอะสเปคเขาเป็นยังไงขอเริ่มที่กามินก่อน
가민님 이상형이 어떻게 되는지.
아,
ผมตอบอย่างอื่นไม่ได้แล้วเหรอครับกดดันกันขนาดนี้
รอฟังนะคุณชาลี
어, 찰리랑 가까워요. 찰리랑 가까운데 제가 아직 찰리를 지금 파악하고 있는 중이라서 찰리 좀 자상하고 찰리처럼 자상하고 좀 sweet하고 이런 부분이 좀 좋은 것 같아요.
ใกล้เคียงกับพี่แน็กเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเรียนรู้พี่แน็กไปแล้วก็แบบใจดีแบบพี่แน็กหล่อแบบพี่แน็กเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเสียงคุณเปลี่ยนนะ
ขอบคุณมากครับ
คุณเปลี่ยนโทนนะ
ใช่ฮะ ขอบคุณมากครับ
ตาคุณแล้วสเปคคุณท้ายคุณเนี่ยต้องเป็นยังไง
กามินครับ
สั้นๆง่ายๆ
ลองผมตอบแตงโมดิ หยอกหยอก กามินกามิน
ผมอ่ะคิดว่า ซักผ้าฮะ เป็นผ้าสีฮะนี่เป็นผ้าสี กามินซักผ้าด้วยไหมฮะ
นู่นเนี่ยดูนู่นเนี่ย แค่ดูก็ถูกใจแล้ว
เห็นไม่ชัดแน็กครับแน็กอยู่ตรงนี้แน็ก อยู่ตรงนี้กามินครับกามินตรงนี้หน่อยฮะ ซักผ้าประกอบเพลงครับผม ไอ้มี popping ด้วยอ่ะน่า โอเคปรบมือกับแนทและกามินแล้วก็ลูกทีมด้วยนะครับ
ครับผม
กามินเป็นไงฮะเหนื่อยไหมเมื่อกี้โอ้โหวิ่งไป
힘드 시는지
아, 괜찮아요. <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยนะแล้วชอบไหมฮะซักผ้าประกอบเพลง
빨래하는 거 어떠신지 좋아 하 는 지.
빨 래 하 는 거 요?
네, 아까 네, 아까
저 요? 아, 저 좋아해요.
ชอบค่ะ
ชอบไหมฮะหลังจากนี้เราจะได้เห็นเขาซักผ้าประกอบเพลงอีกไหมฮะ
이제 또 다시 볼 수 있는지 빨래하면서 댄스하면서
어떤 걸요?
아까 빨래하듯이 댄스하는 거 혹시 더 볼 수 있는 지.
아, 오 케이, 오 케이, 오케이.
ซักผ้าแล้วผงซักฟอกโดนหน้าเป็นสิวใช้อะไรฮะ
니? No, together.
혹시 그 세제가 얼굴에 튀었으면 아크네가 올라오는데 뭐 써야 되는지.
SOS 세럼 유세린. <laughs>
นี่ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องนัดเลยนี่ของแท้ของแท้นะฮะของแท้ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยว